ระบบรายงานผลการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมหนีไฟ แบบรายงานผลการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมหนีไฟ ตามข้อ 36 แห่งประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องการป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานประกอบการ เพื่อความปลอดภัยในการทำงานสำหรับลูกจ้าง เมื่อทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว จะได้รับรหัสชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านสำหรับทำการเข้าสู่ระบบ ให้ทำการกรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านในช่องที่กำหนดไว้ และทำการเลือกสถานะ ในที่นี้เราจะเลือกสถานะเป็นสถานประกอบกิจการ เมื่อกรอกชื่อในช่องชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน และเลือกสถานะเรียบร้อยแล้วทำการกดปุ่มเข้าสู่ระบบเพื่อเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบ ระบบจะแสดงหน้าจอรายการทั้งหมด 8 ระบบ ให้ทำการเลือกระบบและการรายงานที่ต้องการ ในคู่มือการใช้งานนี้ จะทำการสาธิตการกรอกข้อมูลตามแบบรายงานผลการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมหนีไฟ ให้ทำการเลือกรายการ ระบบรายงานผลการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมหนีไฟตามตัวอย่าง เมื่อเลือกระบบรายงานผลการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมหนีไฟแล้ว ระบบจะแสดงรายการที่จะรายงาน ที่หน้าจอนี้สามารถทำการบันทึกรายงานผลการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมหนีไฟ รวมทั้งสามารถดูประวัติการรายงานผลการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมหนีไฟที่เคยรายงานไปแล้วได้ เมื่อต้องการบันทึกรายงาน ให้ทำการคลิกเลือกที่บันทึกรายงาน หลังจากที่ได้ทำการคลิกเลือกที่ปุ่มบันทึกรายงานแล้ว ระบบจะแสดงหน้าจอแบบรายงานผลการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมหนีไฟ เพื่อให้ทำการกรอกข้อมูลต่างๆลงไป ซึ่งในคู่มือการใช้ระบบชุดนี้ ข้อมูลที่ใช้กรอกเป็นเพียงข้อมูลตัวอย่างเท่านั้น คำชี้แจงในการบันทึกข้อมูลเพื่อการรายงาน จะต้องกรอกข้อมูลให้ครบ ถ้าไม่มีข้อมูล ไม่ทราบข้อมูล หรือไม่สามารถระบุข้อมูลได้ ให้ระบุคำว่าไม่มีในช่องข้อมูล ในแบบรายงานส่วนแรกทางด้านขวามือ ระบบจะแสดงวันที่ปัจจุบัน ซึ่งหมายถึงวันที่ส่งแบบรายงาน ลำดับถัดไปเป็นรายละเอียดของสถานประกอบกิจการ ระบบจะแสดงรายละเอียดของข้อมูลเกี่ยวกับสถานประกอบกิจการของผู้ที่เข้ามาใช้งานโดยอัตโนมัติ ถ้าในกรณีมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของข้อมูลของสถานประกอบกิจการ ให้แจ้งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบ เพื่อให้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลต่อไป หัวข้อที่ 1 รายงานการฝึกดับเพลิง 1.1 ให้ทำการเลือกวิธีการฝึกซ้อมดับเพลิง ซึ่งจะมี2กรณีได้แก่ กรณีแรก การฝึกอบรมโดยหน่วยงานที่ทางราชการรับรองหรือยอมรับ และกรณีที่ 2 ฝึกซ้อมเอง โดยตัวอย่างจะแสดงถึงกรณีเป็นการฝึกอบรมโดยหน่วยงานที่ทางราชการรับรองหรือยอมรับ ซึ่งจะต้องทำการกรอกชื่อหน่วยงาน เช่น บริษัทศูนย์เทคโนโลยีความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมจำกัด ในกรณีที่ฝึกอบรมโดยหน่วยงานที่ทางราชการรับรอง ต้องทำการส่งหรือแนบหลักฐานหนังสือรับรอง เป็นหน่วยฝึกซ้อมดับเพลิง โดยทำการคลิกเลือกประเภทดังนี้ ประเภทที่ 1 ส่งหนังสือรับรองของทางราชการทางไปรษณีย์ ประเภทที่ 2 ส่งหนังสือรับรองของทางราชการ โดยการแนบไฟล์ผ่านระบบ โดยการกดปุ่มแนบไฟล์ ซึ่งตัวอย่างจะทำการแนบหนังสือรับรองของทางราชการโดยการแนบไฟล์ ให้ทำการคลิกปุ่มแนบไฟล์ เมื่อกดปุ่มแนบไฟล์ ระบบจะแสดงหน้าจอสำหรับแนบไฟล์ขึ้นมา ให้ทำการกดปุ่ม Browse จะปรากฏหน้าต่างสำหรับเลือกไฟล์ที่ต้องการแนบขึ้นมา เลือกไฟล์เอกสารที่ต้องการส่ง แล้วกดปุ่ม Open หน้าจอสำหรับแนบไฟล์จะหายไป จากนั้นให้ทำการกดปุ่มแนบไฟล์ ระบบจะแสดงชื่อไฟล์ที่ได้ทำการแนบไป หากมีความผิดพลาดในการแนบไฟล์ สามารถทำการลบไฟล์ที่แนบได้ โดยการกดที่ปุ่มลบที่อยู่ด้านหลังของไฟล์ที่ทำการแนบ ถ้าต้องการแนบไฟล์ที่ถูกต้องให้ทำตามขั้นตอนเดิมดังที่กล่าวมาแล้ว เมื่อแนบไฟล์ที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว สามารถบันทึกหรือยกเลิกการแนบไฟล์ได้ โดยกดที่ปุ่มบันทึกหรือยกเลิก ในคู่มือการใช้งานระบบนี้จะขอยกตัวอย่างเป็นการบันทึก เมื่อทำการบันทึกไฟล์ที่แนบเรียบร้อยแล้ว ระบบจะปรากฏชื่อไฟล์ขึ้นมา ซึ่งแสดงว่าได้ทำการแนบไฟล์สมบูรณ์แล้ว หัวข้อที่ 1.2 ทำการกรอกวันที่ได้ทำการซ้อมดับเพลิง โดยกดที่รูปปฏิทิน จะปรากฏปฏิทินเวลา ให้ทำการเลือกวันที่ได้ทำการฝึกซ้อม วิธีการบันทึกวันที่ทำการฝึกซ้อมด้วยปฏิทินเวลามีขั้นตอนดังนี้ ทำการเลือกเดือนโดยกดที่ปุ่มเครื่องหมายด้านซ้ายและขวา จนกว่าจะได้เดือนที่ต้องการ แล้วทำการเลือกปีพุทธศักราชและวันที่ตามลำดับ ส่วนด้านล่างจะแสดงรายละเอียดของปัจจุบัน ตัวอย่างเช่น วันที่ 3 มกราคม 2551 ลำดับถัดไป ทำการกรอกข้อมูลสถานที่ฝึกซ้อมดับเพลิง และรวมถึงที่ตั้งด้วย เช่น บริษัทกองตรวจความปลอดภัยจำกัด หัวข้อที่ 1.3 จำนวนพนักงานที่ผ่านการอบรม การฝึกซ้อมดับเพลิงในปีที่รายงาน โดยแบ่งเป็นหลักสูตรดับเพลิงขั้นต้น และหลักสูตรดับเพลิงขั้นรุนแรง ให้ทำการระบุจำนวนคนที่ผ่านการอบรมฝึกซ้อมดับเพลิงแต่ละหลักสูตร ซึ่งในกรณีที่ไม่มีการอบรมการฝึกซ้อมดับเพลิงขั้นต้น และดับเพลิงขั้นรุนแรงในปีที่รายงานนั้น ให้กรอกข้อมูลจำนวนพนักงานเป็น 0 คน โดยตัวอย่างจะทำการกรอกข้อมูลจำนวนพนักงานที่ผ่านการอบรมการฝึกซ้อมดับเพลิงแต่ละหลักสูตรดังนี้ หลักสูตรดับเพลิงขั้นต้น จำนวนพนักงานที่ผ่านการอบรมการฝึกซ้อมดับเพลิง 100 คน หลักสูตรดับเพลิงขั้นรุนแรง จำนวนพนักงานที่ผ่านการอบรมการฝึกซ้อมดับเพลิง 20 คน ลำดับถัดไปให้ทำการแนบรายชื่อของผู้ที่เข้ารับการอบรมการฝึกซ้อมดับเพลิง ซึ่งวิธีการแนบไฟล์เป็นวิธีการแนบไฟล์แบบเดียวกันที่กล่าวมาข้างต้นนี้แล้ว